ครับ ขอสวัสดีนะครับกับเครือข่ายชาวชุมชน คนแมลงนะครับอีกวาระหนึ่งนะ วันนี้ ทางทีม ชุมชนคนแมลงนะครับก็ได้มีโอกาส มาเสนอแนะหรือแนะนำนะครับวิธีการใช้ เครื่องพ่นสารเคมีชนิดหมอกควัน อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ วันนี้ที่จะนำเสนอชนิดของเครื่องพ่นหมอกควันก็คือเป็นของ ไอจีบ้านะครับ TF35 นะครับนี่ก็เป็นของเครื่องของเยอรมันเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเครื่องที่ใช้กันทั่วๆไปใช้กันเยอะนะครับแล้วก็ความมาตรฐาน ก็มีมากนะครับเพราะว่าเครื่องพ่นแต่ละอย่างแต่ละรุ่นนะครับ เครื่องมาตรฐานนะครับสมควรที่จะมีหัวควบคุม นะครับอัตราการไหลของสารเคมีนะครับอันนี้ต้องมีนะครับ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มของเครื่องพ่นฝอยละเอียดเหมือนกันนะครับแต่เป็นชนิดหมอกควันนะ จากนั้นเมื่อเรามีเครื่องตัวนี้มาแล้วความชำนาญในการใช้เครื่องนะครับถ้าเรายังไม่พร้อม นะครับหรือว่ายังไม่ชำนาญพอนะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องพ่นนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ดูส่วนประกอบที่สำคัญนะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีชุดถังนะครับชุดนี้คือถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ด้านนี้นะครับถังใหญ่ก็เป็นถังบรรจุสาร เคมีนะครับ ชุดนี้เขาเรียกว่าชุดคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วก็รวมทั้งชุดไดอะแฟรมนะครับจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ และอีกหนึ่งชุดนะครับก็คือชุดนี้นะครับเป็นชุดท่อความร้อนนะครับ ชุดห้องเผาไหม้ชุดท่อความร้อนนะครับ ชุดสำคัญนะอันนี้ก็จะเป็นชุดของเป็นกระบอกสูบนะครับอันนี้กระบอกสูบลมในการติดเครื่องนะครับก็จะมีคอยจุดระเบิด1ตัวนะครับคอยจุดระเบิด นะคอยจุดระเบิดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นชุดนะครับใส่แบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายเนาะ4ก้อนเหมือนกันของเครื่องพ่นหมอกควันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบชุดนี้อีกหนึ่งชุดก็เป็นชุดปิดเปิดสารเคมีนะครับปิดเปิดน้ำยานะครับ อันนี้ก็เป็นชุดสายส่งสารเคมีนะครับ อันนั้นฉะนั้นแล้วเมื่อเราทราบนะครับ ส่วนประกอบของเครื่องพ่นสารเคมีชนิด หมอกควันไอจีบ้า TF35 แล้ว เมื่อเรามีเครื่องพร้อมแล้วในการใช้งานนะครับ ก็เราเคยใช้นะครับดังนั้นการเตรียมความพร้อมการสตาร์ทนะครับ เราก็จะมาแนะนำให้ท่านนะครับการเตรียมความพร้อมของเครื่องนี้นะครับก่อนที่จะนำไปใช้ในการพ่นสารเคมีนะครับการเตรียมความพร้อมควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรก ก็คือถังบรรจุเชื้อเพลิงนะครับ เราดูที่ว่าน้ำมันเชื้อเพลิงในถังเชื้อเพลิงเรามีหรือยังนะครับ ฉะนั้น การเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็โดยใช้น้ำมันเบนซินนะครับธรรมดานะครับไม่ต้องผสมน้ำมันเครื่องนะครับ การเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ให้อยู่นะครับ ให้ต่ำกว่าปากหรือว่าให้ต่ำกว่ารอยตะเข็บนะครับเพื่อที่จะให้ ในห้องถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยมีช่องว่างสำหรับอากาศอยู่ได้นะครับ ห้ามใส่เต็มนะครับ เมื่อเรามีน้ำมันเชื้อเพลิง อีกอย่างที่สำคัญนะครับการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละครั้งนะครับ จำเป็นที่สุดนะครับ ต้องมีกลวยที่มีตะแกรงกรองนะครับทุกครั้งไปนะครับเพื่อป้องกัน สิ่งสกปรกเศษ ชิ้นส่วนต่างๆที่มันสกปรกที่มันจะทำให้หล่นลงไปอยู่ในถังเชื้อเพลิงได้นะครับอันนี้ต้องมีนะครับ ต่อไปถังสารเคมีนะครับ มีสารเคมีใส่พร้อมหรือยังนะครับผสมอัตราส่วนให้ถูกต้องนะครับของสารเคมีแต่ละชนิดที่เขาจะบอกไว้ว่า สารเคมีชนิดนี้ควรผสม ต่อตัวทำละลายอัตราส่วนเท่าไหร่ต้องผสมให้ถูกต้องแล้วก็ผสมให้ละเอียดให้ได้มาตรฐานนะครับให้เข้ากันให้ดีนะครับแล้วนำมาเติมในถังสารเคมี การเติมสารเคมีก็เหมือนกันนะครับ การเติมแต่ละครั้งนะครับจะต้องมีกรวย กรองสารเคมีเหมือนกันนะครับเพื่อกรองเศษวัสดุสิ่งสกปรกทั้งหลายนะครับที่มันอยู่ในถังบ้างนะครับเวลาเราเติมเข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวดักสิ่งสกปรกที่จะลงไปในถังสารเคมีนะครับต้องทุกครั้งไป มิฉะนั้นแล้วมันจะทำให้สาร เศษผงเนี่ยเข้ามาอุดตันนะครับในหัวควบคุมอัตราการไหลของสารเคมีได้ก็จะทำให้สารเคมีไม่ไหลนะครับเมื่อเราเติมสารเคมีแล้ว ก็ต้องให้มีช่องว่างเหมือนกันนะครับห้ามเติมเต็มถังนะครับเพื่อที่จะต้องมีอากาศเข้าไปดันสารเคมีเหมือนกันนะครับ1ส่วน2ส่วนแล้วนะครับส่วนต่อไปนะครับ ก็คือส่วนของแบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย4ก้อนนะครับ อันนี้นะครับจะแตกต่าง กับยี่ห้อพันฟ็อกนะครับเพราะอันนี้ต้องใช้หัว ขั้วบวกนะครับใส่เข้าไปด้านในนะครับใส่เข้าไปด้านใน4ก้อนให้ถูกต้องนะครับขั้วลบออกนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วเราก็มาทดสอบนะครับทดสอบว่าถ่านไฟฉายที่เราใส่นั้นมีไฟไหมหรือว่าใส่ถูกต้องหรือเปล่านะครับโดยการนะครับกดสวิตช์นะครับอันนี้เรียกว่าสวิตช์จุดระเบิดเพื่อให้ไฟทำงานนะครับให้เราทดสอบกดดู นะครับถ้ามีเสียงดัง แสดงว่าโอเคใช้ได้นะครับ ถูกส่วน เมื่อมีไฟแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป นะครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบนะครับการเตรียมความพร้อม โอเคแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วให้ดูส่วนที่หัวควบคุมอัตราการไหลมีไหมนะครับ ถ้ามีใช้ได้นะครับแล้วห้ามเจาะรูนะครับ ขนาดของหัวควบคุมอัตราการไหลต้องให้อยู่ปกตินะครับห้ามไปเจาะรูเพิ่มนะครับให้ใหญ่กว่าเก่านะครับมิฉะนั้นแล้วจะทำให้ สารเคมีขนาดของละอองที่ถูกปล่อยออกมาไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการของการเตรียมความพร้อมนะครับ ก็มีขั้นตอน แค่นี้ครับ